เพลงอะไรต่อดี อ๋อเมื่อวานนี้ผมไปร้องเพลงนี้มา ไปซ้อมร้องเพลงนี้ <coughs> เพลงนี้เนี่ยฮะก็มีชื่อเพลงว่ายามรักนะครับ
ยามเช้าพี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง ยามสายพี่ไม้จ้อง เฝ้ามองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวายถึงการดา ยามเย็น ไม่เห็นหน้า ภาวะสวง คำนี้พี่จะมี ใครเคียงข้าง หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาวนอนร้าวสวง โอ้พุ่มพวงอย่าให้คอยถึงเช้าเลย หนาวน้ำค้าง เหน็บจิต ให้คิดห่วง พี่ก็หนาวน้องก็หนาว นอนร้าวสวง โอ้พุ่มพวง อย่าให้คอย ถึงเช้าเลย
<laughs> เพลินไปหน่อยนะฮะลืมร้องเลยนะ <laughs> นะฮะกับเพลงยามรักนะครับก็เพลงนี้นะเคย นำมาเปิดนะฮะในรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วใช่ไหมครับตอนนั้นก็เพลงนี้กลับมามีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เป็นเพลงที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเพลงนี้ผมเองก็ชอบนะครับแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ฝึกร้องนะครับแต่ว่าบางทีเราฟังเพลินๆเนี่ยแล้วก็ ไม่ได้ฝึกร้องนะบางทีมันเพราะเกินอ่ะจนไม่ได้เอามาฝึก <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ไปฝึกร้องมานะครับก็ยังร้องผิดอยู่ดี <laughs> ขออนุญาตดื่มน้ำสักนิดหนึ่งนะฮะใช่ครับเพลงเก่ามีคุณค่านะครับ สวัสดีคุณยายแสงครับโอ้เฮีย